มาค่ะวันนี้มาหาอะไรแซ่บๆทานกัน ไม่พูดเยอะลุยเลย เปรี้ยวปากอยากกินของเปรี้ยวๆมาหลายวันแล้ว น้องบัวตองจะมากินผลไม้เปรี้ยวๆโชว์นะคะ น้ำปลาร้านัวๆจิ้มกับผลไม้เปรี้ยวๆ น่ากินไหมเอ่ย อำไปเลย น่ากินเนาะ ดูสิคะ มีอะไรมั่งเอ่ยวันนี้ ที่แน่ๆมีน้ำปลาร้าหวานๆนัวๆ แม่จ๋าทนไม่ไหวแล้ว ขอแม่หม่ำด้วย นานๆกินทีนะคะ น้ำอัดลม ก็มันอร่อยห้ามใจไม่อยู่ ปกติดื่มนมค่ะ วันนี้ขอดื่มน้ำอัดลม น้ำปลาร้าแซ่บๆค่ะ ฝีมือคุณแม่ คุณแม่ปรุงให้แบบแซ่บเลย เผ็ดนิดนึง หวานนิดนึง รสชาติกลมกล่อมอร่อยดี กินเพลินหยุดไม่ได้เลย <laughs> แม่จ๋าก็หยุดไม่ได้ อร่อยอะค่ะ น้ำปลาร้าเป็นอะไรที่แบบชอบมาก ฝังอยู่ในสายเลือด อร่อยจริงๆ สดชื่นนะคะ นัวขนาด ไม่มีใครพูดใครจาเลย อันนี้น้องบัวตองชอบมากเลยนะคะ ผลไม้เปรี้ยวๆ น้ำปลาร้าก็ชอบ ไม่ว่าจะปรุงเป็นอาหารคาวต่างๆ ชอบหมดเลย อุ้ย ตอนแรกว่าจะบ๊ายบายแล้วค่ะ เอาจริงคือหยุดไม่อยู่เนาะ อร่อย กินต่อดีกว่าไม่ไปไหนแล้ว ทานกันไปยาวๆเลย เอา แม่มารับช่วงต่อค่ะ ขอแม่ทานด้วย แม่จ๋าก็ฟินกับน้ำปลาร้าเหลือเกิน จ้วงเอา จ้วงเอา มะม่วงอันนี้กรอบมากเลยนะคะ เปรี้ยวไม่มากค่ะ ใครจำมะม่วงได้ไหมเอ่ย ตามไปดูคลิปวันหยุดที่บ้านคุณยายนะคะ เราได้ที่มะม่วงมาจากที่นั่นค่ะ อร่อยอ่ะ แม่จ๋าก็อร่อย คือกินแล้วมันจะเพลินมากอะนะคะ หยุดไม่อยู่เลย แอปเปิลก็น่ารักอ่ะ อันนี้เป็นมะม่วงที่ได้มาจากสวนคุณยายนะคะ คือมะม่วงโชคอนันต์ ส่วนอันนี้จะเป็นแอปเปิลจิ๋วหรือแอปเปิลแคระนะคะ แม่จ๋าไปเจอในตลาดเมื่อวานนี้ ซื้อมากิโลกรัมละห้าสิบบาท ได้เยอะมาก ขอคืนค่ะแม่จ๋า <laughs> แม่กินน้ำปลาร้าหนูจะหมดแหละ น้ำปลาร้าอันนี้ต้มสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่เค็มมากค่ะ แม่จ๋าปรุงให้แบบอร่อยพอดีเลย ใส่พริกนิดนึง อันนี้จะไปจริงๆแล้วค่ะ หนูจะไปทำการบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะที่รับชม